สวัสดีพี่น้องป้องปาย ไฮ่อยู่ไฮ่อยู่นาเขามื้อนี้ เบิ่งโลด โอ้ ทีมงาน
เลี้ยงอีหลัน
มาเยือนอมตะซิตี้ครับมื้อนี้ มากินข้าวป่าครับมื้อนี้ วันบ่แม่นมา บ่ได้มากู้มันเด้ มาหาปลาไหลครับมื้อนี้ บ่ได้มากู้มันเด้ มาจอดข้างป่ามันเดียวซื่อครับ เบิ่งบรรยากาศโลดครับ บรรยากาศครับ จานบี้จากหนองคายครับ แม่น้ำโขงกับเขื่อนลำปาว มาพ้อกันก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่รอเบิ่งผลงานครับ มื้อแลงนี่เป็นไง
หมูครับ หมู หมู
หมู เหงื่อครับ เหงื่อครับ หมูครับ เนื้อหมู คือหมู ต้องเอาสันในครับ สันในมันสิพลอย <laughs> นี่หอม ทีมงานครับผม บรรยากาศครับ ใต้ฮ่มกฐิน กินข้าวป่าครับมื้อนี้
ต้มท้อง มันมีน้ำปลาเปียกครับ
บ่ยากไปสมลมอ่ะ
ใต้ฮ่มกฐิน
เอาแม่นแม่น ตัวเงี้ยแม่น ตัวเงี้ย
บรรยากาศครับ
นี่ไปได้ได้ไงครับ
แม่นแม่นแม่น เอาหัวอาหาร หัวอาหาร
นี่นะครับ สูตรเด็ด คือสูตรเด็ดนี่ครับ สุดยอด อยู่ใบอ่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ย หมกใส่ผักอีตู่นี่ ว้าย ครับพี่น้อง คักบ่ คักบ่เนี่ย
บ่เห็นบ่ ปลามันยาวเข้าไปทางขุนเนาะ
บรรยากาศครับ เอา เดี๋ยวรอชมเบิ่งครับ
โอ้ย อยากให้ใส่ยังไม่เลี้ยงนี่
รอบบ่ายเป็นจั่งใด กำลังมาฮอดครับ มาเยือนอมตะซิตี้